สวัสดีครับ มาชม รายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์กันต่อ นะครับ ก็มีพระ มาให้ท่านชมแต่ละคลิปแต่ละคลิป อันนี้ก็เป็นพระกรุเหมือนกันนะครับ ครับเดี๋ยวมาชมกันเลย นี่ชมพระกรุทางแถวสุพรรณกันบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็น ในประวัตินะครับ ก็ออกที่ วัด พระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ อันนี้เขาเรียกว่ายอดโถมีทั้งเนื้อชินและก็เนื้อดิน นะครับ รูปร่างก็คล้ายกับ ผงสุพรรณนั่นแหละ ทำไมถึงเรียกยอดโถยอดโถนี่เพราะว่าพระเนี่ยจะอยู่ตรงยอดเจดีย์เลยนะครับเนี่ยเขาจึงเรียกว่าพระยอดโถนะฮะ แต่ก็ ลักษณะคล้ายกับพระผงสุพรรณนะครับ เดี๋ยวชม ดูนะฮะ เนี่ยเหมือนกับ ผงสุพรรณนะหน้าแก่ นะครับอันนี้เนื้อชินนะดูเนื้อนะครับเนี่ย เห็นไหม ถ้าเนื้อชินเนี่ยเขาจะขรุขระเป็นขุย นะครับทีนี้พิมพ์โอ้โหองค์นี้ระเบิดให้เห็นเลย นะครับนี่ ระเบิด นะครับ อยู่ที่ว่าถ้าเขาได้มาแล้วมาเก็บไว้ยังไงนะครับแต่ละคนเก็บก็ไม่เหมือนกันนะฮะ ทีนี้การ แล้วการตัด แล้วก็รูปทรง ก็ไม่เหมือนกัน นะเดี๋ยวให้ดู ทีนี้เซียนเนี่ยส่วนมากเขาจะเอาตำหนิมาเป็นที่ตั้ง นะครับมันก็คงเป็นไปไม่ได้ นะผมนี่ไม่เชื่อเซียนเลยเพราะว่าประสบการณ์จากเซียนในหลายอย่างนะครับ เขาทำให้เราไม่มีความเชื่อมั่นตัวเขาเองนะครับ ดู อันนี้ตัด เสียนข้างบนเห็นไหม นี่แหลม อันนี้จะมน แล้วดูตัดกับตัด อก เหมือนกันไหม ไม่เหมือนแต่คล้ายไหมคล้ายมีเส้น นี่มีไหมไม่มี องค์นี้แหลม องค์นี้ นี้เส้น นี่อีกเส้น งุ้มเข้ามาข้างใน หน้าอก เห็นไหม หูแขนอันนี้เห็น อันนี้หายไปเว้าไป อันนี้ออกมามีติ่ง อันนี้ระเบิดเนี่ย นะครับ ชี้ให้เห็นเนี่ย ถ้าไปเอาตำหนิเลิกคุยกันนะครับคล้ายกันแต่ไม่เหมือนเห็นไหม แข้งข้างขวาเนี่ยตรงนี้ปุ่มอันนี้ก็ขึ้นมาเหมือนกัน แต่ นี่เล็บเท้า อันนี้มีหน่อยอันนี้เห็น คล้ายๆเห็น หัวแม่เท้าอะไรเงี้ยนะครับเนี่ย ชี้ให้เห็นว่าถ้าไปเอาตำหนิ ไม่ต้องคุยเนี่ย อันนี้เอาพิมพ์เดียวกัน ฮะ อันนี้ไม่เห็นเล็บ เล็บนิ้วโป้ง เท้าเนี่ยไม่เห็น นี่ นะครับ ขาข้างขวา นะครับพะเพา ยังไม่เหมือนกันเลยเนี่ยซึ่งเป็นพิมพ์เดียวกัน นะครับแขน อันนี้ผุไปไม่ว่ากัน เนี่ยอันนี้แขนเล็ก นี่แขนใหญ่เห็นไหม ตัด อยู่ที่ตัดแต่แขนไม่เท่ากันละ ทั้งที่เป็นพิมพ์เดียวกัน แล้วดูองค์นี้ เนี่ยครับ มันไม่เหมือนกันนะจะไปเอาตำหนิมาว่าเนี่ย เรียบร้อยเลยครับนี้เนื้อดิน เนื้อดินก็เช่นเดียวกัน ตัด ดูนะตัดจะไม่เหมือนกันเลย ตัดชิดตัดกว้าง อันนี้เห็นเนี่ยเห็นชัดเลย นิ้วหัวแม่มือกับนี่ อันนี้ไม่ชัดเห็นไหม อันนี้แหลมกับแหลม อันนี้ ฮะ นะครับหน้าอก อันนี้กว้างกว่าอันนี้เล็กกว่า ศอกอันนี้หัก อันนี้ไม่หักที่ตัดเหมือนกัน โดยอันนี้โค้ง อันนี้หักนะเห็นไหม เนี่ยครับ นี่นิ้ว อันนี้ แบมืออย่างใหญ่เลย อันนี้งุ้ม ครับนี่เห็นไหมเนี่ยเขาเรียกตำหนิ ทีนี้จะไปเอาตำหนิมาว่ากันนะมันจะใช่ไหมล่ะครับ ดูนะ อันนี้ พิมพ์เดียวกัน เนี่ย ดู หู สองหู นี่มีหูเดียว นี่สองหู เนี่ยครับ แขน เห็นไหม เนี่ย คล้ายกันแต่ไม่เหมือนกัน เนี่ยครับ ชี้ให้เห็นทีนี้มาดูเนื้อกัน เนื้อดูเนื้อดินก่อนดูเนื้อดินเห็นไหม มันก็จะเป็นแนวเดียวกันหมดเลย นะครับ ถ้าจะให้เงาให้ขึ้นเงาเนี่ย คือรุ่นพ่อผมเนี่ยผมเห็นพ่อเขาเอา ใบตองแห้งมาขัดนะครับแต่รุ่นเราไม่ต้องใช้ขี้ผึ้งเลยหรือน้ำมันจันทร์ก็ได้ นะครับ ขัดเลยนะฮะแต่สมัยก่อน เขาใช้ นั่นแหละครับ ใบตองแห้งมาขัดโอ้โหจะขึ้นเงาสวยนะ สมัยก่อนเขาจะทำอย่างนี้ แต่ถ้าไม่ล้างดีที่สุดนะครับไว้อย่างนี้แหละ นะครับ แต่ถ้าจะให้สวยให้อะไร เราไม่คิดขายอย่างผมเนี่ย องค์ที่ไม่คิดขายผมทำให้เก๊เลย ทำให้ใหม่ไว้แต่ก็นานๆไปเขาก็เก่าขึ้นมาอีกเพราะว่า พระกุเนี่ยเขาจะขึ้นไขขึ้นสนิมขึ้นคราบขึ้นอะไรขึ้นมาเองนะครับ ไม่ว่าเนื้อดินเนื้อชินนะฮะ โอ้โหองค์นี้ เป็นลาเต็มเลยครับ เพราะผมได้มาหลายที่นะไม่ใช่ได้มาคนเดียวนะโอ้โหนี่ ลาแล้วก็เป็น คล้ายเป็นอีสุกอีใส นะครับนะ นี่เขาเรียกว่ายอดโถนะครับดู เนื้อ อันนี้เนื้อชิน นะครับ เนื้อระเบิด นะครับ พระยอดโถ นะครับโทรมาพูดมาคุยกันกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์นะครับก็รายการกล้องส่องพระคนสุโขทัยข้าราชการครูบำนาญนะครับเลยสะสมพระไว้ นะครับไม่ต่ำกว่า20 ไปถึง50 ปี นะครับแล้วก็อยู่กับ คนเฒ่าคนแก่อยู่กับพ่อกับ ปู่อีก ก็รวมๆแล้วเป็น100 ปีแล้วครับพระที่ผม มีไว้เนี่ย ครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ